สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมตลาดนะครับ กับช่องเศรษฐีบ้านนอกนะครับ วันนี้มาตลาด ถั่วมีถั่วถุงละ50นะครับ วันนี้ 10 โล ข้าวโพด50 เนี่ยครับ ตลาดบรรยากาศวันนี้31นะครับ วันที่31ตอนนี้เวลา 9:30 น.ตลาดค่อนข้างเงียบครับวันนี้ นี่ครับข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพดเล็กเป็นแอ้ข้าวโพดครับ 25 บาท ตลาดเงียบ ของกองเพียบเลยวันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ของเยอะครับ ตลาดดอนแขวนนะครับ อำเภอเสิงสางครับ จังหวัดนครราชสีมา เนี่ยมีมันม่วง มันเทศ มันไข่ เผือก มะเขือก็มี ของเยอะครับที่นี่ แต่ตอนนี้ลูกค้าค่อนข้างเงียบครับ ไม่รู้ที่อื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ที่นี่เงียบ นี่ 9:30 นะเนี่ย เงียบแล้ว ตะไคร้ครับ ตะไคร้ก็มี ที่นี่ทำเกษตรครับ ปลูกเกือบทุกอย่างนะครับที่นี่ เดี๋ยว ถ้าไม่ใช่มาตลาดนะ ผมจะพาไปชมสวนต่างๆ ว่ามีสวนอะไรมั่งที่นี่ปลูกอะไรมั่ง การทำของเกษตรกรที่นี่นะครับ ของก็ส่วนมากนะครับ ก็จะออกมาจากสวนโดยตรง โดยส่วนมากเลย ทุเรียนก็มีนะครับ แต่ว่าทุเรียนก็ส่วนมากก็ยังไม่ค่อยเยอะ อีกประมาณน่าปี2ปีน่าจะเยอะ น่าจะแข่งกับที่อื่นได้ เพราะว่าคนปลูกเริ่มเยอะขึ้น นี่ของกองเยอะมากเลย ฟักแฟง แตง นะครับ ฟักทองก็มี อันนี้มัน เดี๋ยวจะพาไปชมอีกตลาดหนึ่งนะครับ ตลาดนี้มันจะมีอยู่ 3-4 ตลาดอยู่ เป็น4แยกครับ เดี๋ยวข้ามถนนไปแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ฟักทองก็มี อันนี้ตลาดมิตรภาพ 9:30นี่ถือว่าเงียบนะเนี่ย เงียบมากนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ข้ามถนนแป๊บหนึ่งนี่เป็นอีกตลาดหนึ่งตรงข้ามกัน ตั้งแต่โควิดมาก็ถ้ามีเวลาครับจะมาไลฟ์ให้ดู อาทิตย์ละ2ครั้งอยู่ที่ตลาดนะครับมาเพื่อมาอัปเดตราคาผักต่างๆ แต่ถ้าวันปกติอาจจะไปชมสวนชมไร่ ประมาณนี้ เพราะว่าที่นี่ปลูกหลายอย่างเกือบทุกอย่าง เผื่อมีใครสนใจก็มาติดต่อกับสวนเขาโดยตรงไป นี่ครับ มีมะเขือเทศมีหอมใหญ่ มี พริก เขียว นี่ครับเขาเรียกว่าบวบอะไรบวบ ลูกลายๆอ่ะ นี่ครับแตง80 บาท อันนี้คะน้า60 บาท ตลาดฝั่งนี้ก็จะเงียบๆหน่อย นี่ครับขยายทำใหญ่มากเลย กำลังขยายพื้นที่ออกไปอีก แตง60 บาทมะละกอก็มี นี่ครับ บรรยากาศก็ยังเงียบช่วงนี้ ปกติที่นี่เที่ยงหรือบ่ายโมงบ่ายสองนี่ก็คนเยอะเนี่ยฟักทอง เยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปชมข้างหลังเพราะว่าเขากำลังขยายพื้นที่ครับ อันนี้ตลาดสมใจนึก ตลาดพี่เอนะ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างหลังแป๊บหนึ่ง นี่กล้วยก็มี เยอะครับของเยอะ แต่ลูกค้าไม่ค่อยเยอะช่วงนี้ดูแล้ว นี่ครับก็เรียงกันออกไป ก็จะเป็นเกษตรกรก็ เอามาขายเองมั่งมาส่งแผงเขามั่งแต่ว่ามันก็เป็นแค่ต่อเดียวประมาณนี้ ราคาที่นี่ก็ประมาณนี้แต่ที่อื่นไม่รู้นะครับที่อื่นอาจจะถูกหรือแพงกว่านี้ก็ได้ นี่ครับเขากำลังทำ ขยายตลาดออกมาเพิ่ม ข้างหลังก็จะเป็นสวนต่างๆเนี่ยพื้นที่ นี่กำลังขยาย ออกมาเยอะ ถ้ามีเวลาก็จะประมาณให้ประมาณอาทิตย์ละ2วัน เพื่อมาอัปเดตราคา เพราะว่าหายไปนานไม่ราคาก็คือ บอกได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่ถ้าไงก็ทักเข้ามาถาม ในกระทู้แล้วกัน เดี๋ยวจะพยายามจะตอบให้ ถ้ารู้ราคา ก็จะมีข่า มีขิง มีอะไรเยอะแยะ พริกเขียวเยอะครับช่วงนี้ เดี๋ยวพาไปชมอีกตลาดหนึ่ง นี่ ใหญ่ครับ แต่ช่วงนี้เงียบครับ เงียบมาก แต่ราคาก็ยังไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไง ที่นี่ก็ประมาณนี้ นี่ฟักทอง เป็นลูกใหญ่ ลูกเบ้อเร่อเลย ฟักทอง ใหญ่มาก มันก็จะเยอะนะครับ นี่เผือกก็เยอะ มะเขือเทศ มะละกอ มะละกออยู่ประมาณ50 40 50 ประมาณนี้ คะน้า นี่มาอีกที่หนึ่ง อีกตลาดหนึ่งติดกัน จะมีอยู่ 3-4 ตลาด อาจจะเป็นเจ้าของเดียวกันมั่ง กล้วยครับ เนี่ยพันธุ์กล้วย ไม่ใช่กล้วยลายนะครับ อันนี้กล้วยธรรมดา กล้วยก็มี นะครับ ของก็จะประมาณนี้ นี่ของ อันนี้ตลาดใหญ่เหมือนกัน กำลังขยายเหมือนกันครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง ถ้าเศรษฐกิจดีก็ แผงอะไรเงี้ย ก็คือมาจับจองได้นะ ผมว่า บางทีเขามารับของมาอะไรเขามาเนี่ย มาจอดประมาณนี้ คือคนมาจากที่อื่นอย่างเงี้ย มารับของไปขาย จะมีรถมารับของรับสินค้า ก็จะมีคนเอามาส่ง มารับของเนี่ย มาจอดตรงนี้ เขากำลังขยายพื้นที่ อันนี้เป็นห้องน้ำสะอาดครับที่นี่สะอาด นี่น่าจะเป็นตลาดของเฮียปอนี่ตลาดดอนแขวนเฮียปอ ทำดีครับห้องน้ำสะอาดครับ กำลังจะต่อออกไปไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย น่าจะทำตลาดเพิ่มหรือเป็นที่จอดรถ อันนี้เป็นสี่แยกครับนี่เป็นสี่แยกนู่นต่อไปนู่นก็เป็นตลาดหมดเลยตลาดผักหมดเลยนะเดี๋ยวผมข้ามถนนแป๊บนึงครับ รอรถแป๊บ ไปแล้ว นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผักหมดเลยเป็นสินค้าเกษตรทั้งนั้น นู่นยาวไป 9:30 10 โมงถือว่าเงียบนะครับปกติคนจะเยอะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจบ้านเมือง คงแย่พอลูกนี่ร้านข้าวก็มี บริการ มีสร้อยทองครับนี่มัน เยอะ มีพริกนี่พริก50 บาท พริกเขียวนะครับ อันนี้หน่อไม้ เท่าไหร่60 บาท 50-60 บาทประมาณนี้ นะครับ หลายอย่างครับ แต่เงียบมากเลยคนเดินแทบไม่มีเลยครับ100อันนี้พุทรา100 บาท บรรยากาศครับบรรยากาศตลาดดอนแขวนเนาะ มี 3-4 ตลาดนะครับ แต่นี้ถ่ายหลักๆให้ดู บรรยากาศเงียบมากเลย ว่างผมจะพาไปชมสวนต่างๆนี่ข้าวโพด นี่ครับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวว่างจะพาไปชมสวนนะครับแล้วผมจะแจ้งราคาให้ทราบว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตลาดก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆอาทิตย์ละประมาณ2 ครั้งครับถ้าจะมานี่สับปะรดครับ5 โล 100แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร นี่ครับ ของเยอะ นี่แตงโมครับแตงโมแตงโมก็เยอะครับแตงโม นี่แตงโมเนี่ย เยอะเผือก อันนี้เผือก ของกองเยอะครับช่วงนี้ตลาดเงียบมาก ถือว่าเงียบเลยครับเพราะว่า 9:30 ยังไม่ 10 โมงเลยถือว่าเงียบ อันนี้เผือกแฟง เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ ก็ฝากติดตามช่องเลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปลงใน YouTube นะครับเพราะว่าทาง Facebook เหมือนจะมีปัญหา สวัสดีครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม